เหมือนที่ผมบอกในรายการครับว่า คนทำอาจจะรู้สึกว่าแตะแต่คนโดนซึ่งผมผมรู้สึกว่าตบเพราะ
อ่า
คือวันนั้นเราเจ็บ
ว่ามัน
เจ็บไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
รู้สึกเจ็บ แล้วเราโมโหพี่เขาด้วยถูกไหมที่ตอนนั้น
โมโหครับโมโหถึงได้บอกว่าพี่ทำอย่างนี้ผมไม่ได้นะ
อืม
อ่ะแล้วพอหลังจากนั้นนะคะพอหลังจากที่โดนโดนแตะโดนตบอะไรเนี่ยแล้วอ่ะได้คุยกันยังไงหรือว่า ปฏิกิริยาต่อจากนั้นเป็นยังไงคะ
ก็หลังหลังจากที่เมียงดงใช่ไหมก็ผมก็หยุดเขาด้วยผมรู้ว่าตอนนั้นเขาขึ้นอยู่แล้วผมก็หยุดเขาหยุดเขาแบบด้วยคำว่าพี่ครับทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเพราะว่าพ่อกับแม่ผมยังไม่เคยทำเลยถ้าผมฟ้องแม่เรื่องมันใหญ่นะอะไรนะ
แต่แต่แต่ถ้าแต่เราโกรธอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไปกินปูกับเขาต่อถูกไหม
อ๋ออันนั้นมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราเคลียร์กันประมาณหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเลยครับย้ายโรงแรมนะครับสารภาพตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้ย้ายโรงแรมผมขอฟอนต์น่ะย้ายไปอยู่ชั้นสิบสาม
อืม
ส่วนแม่ไม้อยู่ห้องเดิมก็ชั้นสี่แล้วผมอะตอนกลางคืนตีสองอะผมไปเอาของซื้อขนมซื้อมาม่าซื้ออะไรแล้วผมก็เก็บขึ้นไปไว้ชั้นสิบสามแล้วผมก็ไม่เคยออกมาจากห้องอีกเลยครับผมทำอะไรไม่ดีขนาดผมโดนตบหน้าเลยเหรอกับอีกคำที่ว่าไม่กินปูไม่อะไร จากคำที่เราแบบเงียบๆไปแล้วพอเล่าให้แม่ฟังพอเล่าให้แม่ฟังแล้วก็ยังเงียบๆอยู่แล้วผมก็คิดว่า เฮ้ย ตอนเราละเจ็ดวันที่เหลือแปดวันที่เหลือจะเป็นยังไงต่อไปผมก็เลยว่าเอาตัวเองออกมาห่างๆก่อนดีกว่าเอาตัวเองออกมาดีกว่าเขาก็ไปส่งผมทำจมูกแล้วผมก็
อืม
ก็แค่นั้นเลยครับ
อืม
ส่งแล้วก็เข้าห้องเมื่อก่อนอ่ะผมต้องไปรับเขาที่หน้าห้องไปแล้วตอนหลังผมไม่ผมไม่ไปแล้วครับ
อืม เออ
ผมก็โทรมาเมื่อก่อนผมจะรับตลอดตอนหลังผมก็รับมั่งไม่รับมั่งความคิดที่จะฟ้องผมไม่นี่เนี่ยมากกว่าผมผมอยากได้หลักฐานมากกว่าว่าผมโดนตบจริงตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะคิดไม่คิดแต่คิดว่าต้องไปแจ้งความเพื่อจะเอากล้อง
เออ
ซี ซี ที วี อ่ะแล้วผมถึงได้คลิปมา
อืมมันก็เลยเป็นภาพที่ว่าเราไปแจ้งความที่สถานีตำรวจที่เกาหลีถูกไหม
ใช่ครับอันนั้นผมผมเก็บข้อมูลเองครับผมไม่ได้ส่งให้ทนายภาพที่ทนายได้ไปคือได้จากผมแบบไอ้นี่ปึ้งเข้าไปแล้วผมส่งเอกสารให้
ความหมายเอหมายความว่า
นะแต่แต่ทางทางทนาย ทางทนายบอกว่าทางตำรวจเนี่ยส่งมาให้ทนายเอง
อืม
อันนี้คือเรายืนยันใช่ไหมว่าเราเป็นคนส่งให้ทางทนายเอง
อ๋ออันนี้ใช่ครับใช่ใช่ตำรวจไม่ได้ส่งให้ทนายอยู่แล้วครับพี่เพราะว่าตำรวจเกาหลีคุยกับผมยังคุยไม่ค่อยจะถูกเลยครับก็ต้องเป็นผมส่งให้พี่ทนายอยู่แล้วถามนะ
อืม
moment ตอนถาม moment ตอนนี้เลยอะ ตอนที่ผมอยู่เกาหลีตรงนี้ผมมีความผมจะฟ้องครับ
อืม
เพราะว่ามันแน่นอนอยู่แล้วพี่การถูกตบมันผิดกฎหมายไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยอยู่ที่เกาหลีอะครับ
อืม
เราต้องการแสง
หิวแสงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมพี่ครับสาบานสาบานแล้วเลยนะว่าตอนนั้นอ่ะไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าตอนที่ผมจะตั้งตั้งใจฟ้องอ่ะผมคิดไว้อยู่แล้วนะว่าวงการในบันเทิงอ่ะผมจบแล้ว เพราะอะไรการฟ้องผู้ใหญ่เราจะมีโอกาสได้มานั่งแถลงอย่างนี้เหรอครับคนธรรมดาเลยนะครับ ไปงานอีเวนต์ยังไม่มีใครสนใจผมเลยยังไม่มีใครรู้เลยในคอมเมนต์ถามว่าคนนี้ชื่ออะไรดาราเหรอ จนวันหนึ่งอ่ะแสงมันมาหาผมเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดเลยว่าวันหนึ่งผมจะได้มานั่งตรงนี้แล้วในเมื่อผมได้มาแล้วอ่ะผมก็ต้องมาพูดในสิ่งที่ผม ผมโดนเจอแล้วก็ให้ผู้ใหญ่รับฟังว่าผมอ่ะ ไม่ใช่เด็กก้าวร้าวเลยครับผมไม่ใช่เด็กก้าวร้าวพี่ม้าแม่ม้ารู้ดีเพราะเราอยู่กันขนาดนั้น ตอนที่เราโกรธกันแล้วมีคดีฟ้องร้องกันแล้วผมยังยกมือไหว้แม่อยู่เลยครับเอาจริงๆนะครับที่แถลงเมื่อวานอ่ะเป็นความเป็นความจริงหมดเลยครับเป็นความจริงหมดเลยแต่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในส่วนต่างๆอย่างที่บอกว่าแม่ม้าบอกว่าเอ็ม แกต้องฟังนะถ้าแกไม่ฟังแกจะเป็นคนไม่ฉลาดอันเนี้ยผมได้ยินคำเนี้ยผมแบบ อึ้งเลยเกิดมาในชีวิตไม่เคยมีพูดอย่างเงี้ยเลยแต่ผมไม่ได้เถียงนะผมยกมือไหว้บอกพี่ครับแม่ครับ ไม่เคยมีใครครับพูดคำนี้กับผมเลยนะถ้าแม่เห็นอะไรผมไม่ดีหรือแม่อยากสอนแม่สอนได้นะครับแต่อันนี้คือวันที่ถึงวันแรกวันแรกในร้านสตาร์บัคครับไม่ใช่บอกว่าหลังตบแล้วตีมือแล้วบอกว่ามึงต้องฟังมึงต้องฟังถ้าแกไม่ฟังแกจะไม่ฉลาดไม่ใช่ครับอันนั้นมันก็มีแต่คำว่านั่นแหละ
ชู้สาวเชิงชู้สาวอ่า
อืม
ครับผมอันนี้ก็ตอนแรกอ่านแล้วก็ขึ้นแต่พอมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วพี่ผมก็
อืม
มันเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะผมก็เห็นเขาเป็นรุ่นแม่แล้วด้วยแล้วแบบเวลาเขาจะเข้าห้องผมอ่ะมันมีช่วงหนึ่งที่ผมทำจมูกอ่ะเขาก็จะเปิดประตูเขาก็จะเปิดประตูทิ้งไว้เขาก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาส่วนผมวันที่น้ำไม่ไหลผมไปเปิดประตูห้องเขาผมก็เปิดประตูวางไว้อย่างนั้นอ่ะผมว่าเรื่องชู้สาวไม่มีแน่นอน
อืม
แล้วก็ชู้สาวผมว่ากลัวผมกลัวมากเลยกลัวแม่ม้าจะออกมาพูดว่า มันเป็นแฟนฉันเองแหละแล้วผมบอกโอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะ
ทำไมเราถึงคิดว่าเขาจะพูดคำนี้
เออเออ แล้วถ้าทำไม
อืม
เพราะว่าเนี่ยเราย้ำคำนี้มาสองครั้งพี่อยากรู้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเขาจะพูดคำนี้อะ
ถึงกลัวฮะ
ก็มันเป็นสิ่งที่ผมคิดไปเองไงผมคิดแทนผมคิดแทนแล้วผมกลัวเพราะว่าใครจะเชื่อผมอะ ใครจะเชื่อผมว่าผมเป็นอย่างนั้นนะแล้วเราไปกันสองคนน่ะ
อืม
ไม่แต่คือเขามีท่าทางทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเหรอเราถึงคิดแบบนั้นอะ
ไม่มีเลยครับไม่มีไม่มี